อ่าโอเคนะครับ สวัสดีนะครับ ผมนัทนะครับ อืม กับรายการ Huest Over นะครับ หรือว่า Huest Over Channel ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะฮะ ก็ <laughs> หาไข่จากเดิมก็ได้มาสองฟอง ก็ได้อะไรมาอีกไม่รู้ครับ แต่ว่ารู้สึกเหมือนอาหารจะเริ่มหมดแล้วครับ ต้องรีบกลับบ้านแล้วไม่งั้นแย่แน่ฮะ ผมต้องกินประทังชีวิตไว้ก่อน อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว part ที่แล้วปีนขึ้นไปปิดรายการ <laughs> ตูไม่ได้เอาอะไรมาวันนี้ฮะ มันต้องใส่ฮะ ไม่ได้หรอกครับ มันต้องใส่ อือหือแล้วผมต้องจำใจฆ่าไก่นะฮะ อ่า เพื่อให้ได้ ตัวไก่มากินนะ เย้ ผมเจอลูกซอมบี้แล้วครับ เอามาเดินหนีผมอะ ชิบหาย มันเดินหนีผมหรือมันไปหลบแดดก็ไม่รู้นะครับ อ๋อ เก็บดินให้หมดครับเก็บดินให้หมด อ๋อ ขอบใจมากในไก่ โอ้โหย โอ้โหยอย่าอย่าไปสู้แล้วอ่ะ อันนี้นะ เฮ้ย เห็ดบัก ตูม ตูม เห็ดชั้นดีต้องเป็นเห็ดบักนะครับ <laughs> เห็ดบักมันเกี่ยวอะไรวะ แล้วตูกลับบ้านทางไหนวะเนี่ย คือบ้านผมตอนนี้ไม่รู้นะฮะ ต้องฟุกๆไปนะฮะ ถ้าถูกก็ฮุเล่เลย ฮุเล่เลยทันทีนะฮะ โอ้โห คือ ดูทางกลับบ้านแล้ว คือถ้าเนี่ยแบบไม่ได้เล่นมาตั้งกี่วัน ถ้าจำได้ก็อภิมหาโคตรของโคตรโชคดีแล้วนะฮะ คุณผู้ชมต้องอวยพรให้ผมด้วยนะฮะ โอ้โห แม่ง ใครเขาจะไปจำได้ว่าบ้านตัวเองมันอยู่ทิศไหน จำได้ว่ากูวนมาตรงนี้ อ่า มา ตรงนี้เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ มันต้องผ่านดิวะไอ้พวกป่าแบบเนี้ย มันต้องมีสิครับผม อ๋อ เจอแกะแล้วฮะท่านผู้ชม เอ่อ ที่บ้านมีเตียงหรือเปล่าวะ จำไม่ได้ น่าจะมีมั้ง อ๋อ พี่คลิปแรกนะฮะ เหงาๆก็เตียงแดง <laughs> แสดงว่าต้องมีเตียงแน่นอน โอเค บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเป็นทางนี้มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิด เนี่ยผมเดาทาง มีสี่ทิศเนี่ยแหละ อืม ถ้าไม่ใช่ทางนี้ก็เป็นทางอื่นนะครับ ง่ายๆ กูหาอะไรกินดีวะเนี่ย โอ้ ตายตาย ไก่ จำได้ว่าทางมาไม่มีไก่ใช่ปะวะ เฮ้ย มันมีหรือเปล่าวะ เออ ช่างมันเถอะ อันนี้ก็ต้องกลับแล้วฮะ กลับไปโหมดปกติให้ได้นะฮะ โอ้ย ลืมบ้านตัวเองเฉยเลย อือหือ มันจะเจาะมันน่าผมน่าจะเอาเข็มทิศมานะ โอ้โคตรพลาดเลยผมเนี่ย น่าจะไปลงดันก่อนมาเนี่ยอืม เป็นอะไรที่พลาดจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> จะทำเสียงหล่อทำไม <laughs> ตะวันจะตรงหัวละเอ้ยหรือว่ามันจะตกวะ ตะวันตกดินอันนี้จำไม่ได้ละ เฮ้ยได้ยินเสียงไก่ เฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วมั้ง เนี่ยผมว่าไม่ใช่ทางนี้แล้วแหละไหนลองตรงไปสิฮะ ชิบหายอาหารหมดแล้วท่านผู้ชม เนื้อหมูอ่ะไม่มีอีกเออเจริญ มาตายที่นี่เหรอวะไม่ได้ไม่ได้หรอกครับแหม ผมไม่ไม่ยอมตายที่นี่หรอกฮะ มันต้องมีอะไรกินได้วะ gunpowder gunpowder <laughs> มันกินได้ที่ไหนแล้วบ้าปะเนี่ย ต้องเป็นที่นี่เหรอ เฮ้ยหรือว่าทางนู้น ถ้าเป็นทางนู้น ก็อาจจะได้เนาะ เฮ้ย อืม จะว่าไปถ้าเราลง dungeon ไปแล้วก็ ไปหา redstone มาทำเข็มทิศโหอีกนานเลย ใช้ sense ดีกว่าฮะสนุกดีนี่เลย อืม ต่อไปก็ชามสินะ โอเคชาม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 มันทำไงวะเดี๋ยว วางตกคาพร่ำเพรื่อแม่งเลย แล้วก็ชามชามอย่างนี้ป่ะอ่าชามนี้ แล้วก็เห็ด แล้วก็เห็ด อ้าวโอ้โหอาหารยามฉุกเฉิน เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเจอเห็ดแดงนะฮะ เก็บไว้ก่อนก็ดีนี่อาหารอาหารนี่อาหาร มันไม่เจอเลยวะโอ้โหเจอไอรอน แหมเป็นวิธีการที่แยบยลมากและนี่อะไรอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวทำเตาเผาดีกว่าฮะ ท่าทางคืนนี้จะมีอะไรกินละ <laughs> โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคแปดอันนะครับแล้วก็อีกสามอันกันไว้ อีกอีกสามอันเอามาทำเป็น pickaxe เอามาขุด iron นะครับ นี่เลยโอเค pickaxe pickaxe อยู่ไหน โอเคหินหยาบวางเรียงกันโอเคเตาอบหนึ่งอันไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ iron เดี๋ยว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  pickaxe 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 pick เอ้ยไม่ได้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  เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตัดต้นไม้ก่อนเอาเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง สอง สามต้น แล้วก็ โอเคสามต้นสามต้น เราขุดอีกสามอัน หนึ่ง สอง สามโอเค สามอันแล้วก็เอาอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ชึบชึบ อ๋อแล้วก็ข้าว อีก สองอัน ตรงนี้มันปลูกได้ป่าวะ อ๋อช่างมันช่างมัน ปลูกไป ชึบชึบ แล้วก็ตรงนี้อีก นี่เลย กระดูกมาทำโบนมิล แชบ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  แชบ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 อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโบนมิลอยู่นี่ อ่า เจ็ด ปลูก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  แชบแชบอืมเยอะเลย สี่ห้าหกเจ็ดแปด แชบแชบ แชบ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  แชบแชบอย่างนี้โอเค อืมในเจ็ดอัน โอเคอันนี้ก็เป็นพืชไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้โหเป็นที่พักพิงชั่วคราวนะฮะ ก็ทำขนมปังอีก อืมกลับบ้านนี่เลยได้ขนมปังมาอีกห้านะไม่เป็นไร วันนี้ได้กินกินไก่ฮะวันนี้ได้กินไก่แน่นอน อืมกินไก่กินไก่กินไก่ สองสี่ สี่อัน ห้าอัน หก เจ็ด แปดอันโอเค อ๋อฝนตก เดี๋ยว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  ฝนตกอ๋อนี่มาใส่เพิ่มเอาดินอันนี้อะไรคอส คืออะไร ฮะ มันคืออะไร แชบแชบอ๋อ สีต่างกันโอเคโอเค ฝนตกก็ต้องมีหลังคา แชบแชบ แชบแชบอืม อืม ราคากันฝน อืม อืม เดี๋ยวต้องกัน มันต้องกันซอมบี้ด้วย โอเค อืม โอเค โอเค นี่เป็นบ้าน เราต้องหาไก่ ไก่เฮ้ย ไก่ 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 ไปอยู่ไหน ไก่ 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 อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ ไข่ต้องอยู่ใต้นี้สิ แชป เอ๊ะ อือหือ ต่อหน้า โอเค ได้สี่ฟองแล้ว อ๋อ กินไก่ชะแวบ กินไก่ชะแวบ โอเค ฟีเทอร์ ขนนก อ้าว ขนนก แล้วก็ไม้ แล้วก็ฟิน เออ มาทำเป็นลูกธนู โอเค โอเค เข้ามานี่เลย อ๋อ ชะแวบไปหนึ่ง ชะแวบไปสอง สองตัว โอเค โอเค ไข่มันไม่มีเหรอเนี่ย ตรงนี้ อ่ะ ไม่มี ไม่เป็นไร โอ้ ฝนตกแล้ว ฝนตก เอาไก่ไปเผานะครับ แล้วก็เอามาทำกินเป็นอาหาร น่าจะอยู่ได้อีกหลายวันนะ อ๋อ ก็มีอยู่ห้า ห้าอันแล้วฮะ ห้า ทุย ห้าอันแล้วนะฮะ ห้าอัน โอเค เฮ้ย อืม อันนี้ฆ่าได้ ขาไก่ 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 แล้วบ้านมันหายไปไหนวะ โห จะบอกว่าเซนส์ผมห่วยนะฮะ เซนส์ในการหาบ้าน ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เพิ่งสร้างหรือว่าอะไรก็ตาม จะ ใช่ปะวะ เฮ้ย อ๋อ โอเค โอเค ตัวนี้ โอเค โอเค ลืมฮะ ขอโทษ ก็ต้องเอาอันนี้ปิดไว้ด้วย อย่างนี้ โอเค แล้วก็ไก่วางนี้เลย อ่า ขอประทานอภัยนะครับ เมื่อกี้มันมีข้อความเด้งขึ้นมาก็เลย หลุดเลย นี่เข้ามาใหม่แล้วนะ โอ้โห ไม่มีไฟนะ มีไฟแล้ว ผมเป็นคนมีไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค สี่ชาม อันนี้ก็ใส่ไว้ตรงนี้ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอาอันนี้ใส่ไว้ โอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้เลย ไข่ตรงนี้มีห้าอันนะฮะ ผมไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่สิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนั้นผมเอาผมจำได้ละ <laughs> เงาเงากับเตียงแดงนะมันของอีกอันหนึ่ง อ๋อแต่ว่าบ้านบ้านใหม่ผมก็มีเตียงแล้วน่าจะมีเตียงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะต้องมีแหละมันมันต้องมีมันต้องมี ถ้าจำผิดก็ซวยไปนะฮะ โอเค สองอันอ่ะถ้าไม้สองก้อนอย่างนี้นะฮะไม้แปรรูปสองก้อนมันจะได้ อ่าสามอันนะครับถ้าหกอันก็สี่ก้อน อืมอันนี้ก็วางๆไปเถอะฮะอย่าเพิ่งคำนวณเลย เดี๋ยวเราต้องไป ไปหาบ้านด้วยครับเดี๋ยวปิดเสียงไอ้พวก อ่าเสียงหลักอะไรพวกนี้ด้วย สภาพอากาศด้วยฮะโอเค อืม ต่อไปต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามสองอันสินะ บ้านเราต้องอยู่ฝั่งนู้น หรือเปล่าฝั่งนู้น อ๋อต้องกลับไปที่เดิมก่อนรู้สึกคุ้นๆเหมือนจำได้ละ นี้ทางนี้แล้วก็ อืมทางนี้ เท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 เรนเทเรนเทเรนเทเรน เทเรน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  เอานี้ขุดตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินขนมปังก่อนแล้วกันเฮ้ยไก่ก่อนดีกว่า เงียบ ขนมปังสอง เงียบ โอเคแล้วก็ไปดูตรงนี้ก่อนว่ามันขึ้นมาหรือยัง อ๋อขึ้นมาสองอัน โอเคไม่เป็นไรอ่ามาสองอันเลย อืมอ่ามาสองอันมาสองอันครับ <gasps> ตอนนี้ ข้าวสาลี อืมห้าอันกับห้าอันอาหารมีสิบอันอ้าวไปเลยลุย ช่วย ต้องเป็นมันต้องเป็นทางกลับบ้านสิเฟย บ้านกลับบ้านกลับบ้าน โอ้เจอหมูแล้วฮะอืมตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอะอ้าวไม่ตก โอ้โหเจอไข่ครับท่านผู้ชมฮะเจอไข่อ่าไข่ ไข่ก้อนหนึ่งโอเคอันนี้ยังไม่จำเป็นนะยังไม่ใช้ อืม ขอบคุณน้องไก่นะฮะอืม แล้วก็ขอหมูอีกสักสองตัว เฮ้ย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  เอาสามตัวเลย โอเคได้มาเจ็ดอันเอาไปเผาเหมือนเดิม ไงนะมาต่อกันเลย อ๋อหมูไก่กุ้ง ตรงนี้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 อืมกลับบ้านก่อนเอาหมูไปต้มเอ้ยนี่มันอะไรเดี๋ยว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  อ๋อจะอยู่นั่นแหละระเบิดระเบิด ระเบิดเลย อ้าว โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค อ่า gunpowder ตกเรียบร้อยได้มาเจ็ดอัน เอาทรายมาครับเป็น ที เอ็น ที ดีกว่าแหม ต้องอย่างนี้เลยสองสาม สี่ ห้าหกโอเค เดี๋ยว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  ที เอ็น ที ที เอ็น ที อืมตรงนี้ตรงนี้อ่าบ้านเรียบร้อยทรายกี่อัน เฮ้ย creeper โอ้โห แหมใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนก็ได้ creeper creeper เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยซอมบี้ อ่า โอเคครับอย่างนี้นะ ที เอ็น ที อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย <laughs> เอาไปเอาไปเล่นสนุก ที เอ็น ที ไปเล่นสนุก แล้วก็เอาอันนี้ ตั้งไว้แล้วก็เผาเนื้อหมูเลย อ๋อ ที เอ็น ที เอาฉนวนเป็นอะไรดีเอ้ยเอาตัวจุดเป็น อันนี้ดีกว่า เพลทเหยียบปุ๊บตูมอะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่เออมันต้องวางอย่างนี้อ่าอาวุธลับ วางแปะเหยียบเพลทชิดตูมระเบิดหายหมด โคตรเทพเลย creeper creeper โอเคเอาเนื้อหมูไว้ด้วย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงกราบใช่ป่ะไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่แกบ มีหินอะไรอีกเยอะแยะเลย อ๋อตรงนี้ตรงนี้ หมูสี่ก้อน ห้าก้อน ตืบ creeper เอ้ยตืบ อ่าซอมบี้ก่อนโอเค เขามาสิไอ้เจ้าเบือก ไอ ไอไอคาริคาริ นี่ตรงนี้ ดูพระอาทิตย์เนี่ยดูพระอาทิตย์ ดูพระอาทิตย์ แชบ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  แชบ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 โอเค โอ้โหพระอาทิตย์ขึ้นนะ สวยงาม โอ้โห เพลงอย่างนี้มัน ต้องปรับให้ได้เท่านี้เลยเพลง ไม่ได้เพลงเพราะๆมันต้องหนึ่งร้อยเต็ม อ่า ตึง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 โอ้โห เพราะ ว้าว ไม่ได้ตกปะวะ มันตกหรือมันขึ้น แล้วมันตกนี่ว่า เอ้ยหรือขึ้น ขึ้นหรือตก ตกหรือขึ้น อือหืออารามเฮ้ยเฮ้ยตกตาย โอ้โห minecraft hardcore ลำลากันอย่างนี้เลย โอ้โห ดูเพลินนะ แล้วก็กด shift เลย ก็ minecraft hardcore ก็ซีซั่นนี้ได้จบลงแล้วนะครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วย ข้างล่างคลิปเลยนะฮะ อ่าสวัสดีฮะ